ส่องชีวิตสาวใหม่คนสนิทหนุ่มกะลาเพิ่งหย่ากับอดีตสามีพร้อมไลฟ์สไตล์หรูหราซื้อแบรนด์เนมเพียบ แต่ละชิ้นหลายแสนทั้งนั้น จากกรณีหนุ่มกะลาออกมาไลฟ์สดประกาศว่าตนได้แยกกันอยู่กับจูนภรรยามานานถึง2 ปีแล้ว ภายหลังโดนอักษรย่อนักร้องซอฟต์ร็อกควงภรรยาน้อยไปเที่ยวญี่ปุ่นซ้ำรอยภรรยาหลวงโดยหนุ่มเผยว่า2 ปีที่ผ่านมาเงินทั้งหมดยกให้ภรรยา 100% และ2 วันที่ผ่านมาเพิ่งได้คุยกับภรรยาเรื่องจะจัดการหย่ากันสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ พร้อมขอไม่ลงรายละเอียดเพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของครอบครัว ทั้งนี้โลกออนไลน์ได้ขุดซ้ำถึงประวัติของสาวคนสนิทคนนี้ คาดว่าเมื่อช่วงเดือนเมษายน 2565 สาวคนนี้ได้ออกมาโพสต์ว่าตนได้หย่ากับอดีตสามีแล้ว และเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่จูน เพ็ญชุลี เริ่มตามโพสต์ด่าต่อว่าร่ายยาวมาเรื่อยๆ นอกจากนี้ความสัมพันธ์ของเธอและหนุ่มกะลาไม่มีทีท่าว่าจะต้องปกปิดแม้แต่น้อย มีรูปของทั้งสองคนที่ไปทานอาหารด้วยกัน2 ต่อ 2 รูปนั่งรถด้วยกัน และในทริปญี่ปุ่นที่ผ่านมาเธอก็ลงคลิปกินเนื้อย่างกับไข่ดิบ และมีเสียงที่คล้ายกับเสียงของหนุ่มกะลาโผล่มาเบาๆในคลิปพูดว่าอร่อยไหมครับ เท่านั้นยังไม่พอเธอเองยังเคยลงคลิปอวดกระเป๋าแบรนด์เนม โดยในตอนแรกจะเปิดด้วยกระเป๋าแบรนด์เนมที่อยู่ในมือถือก่อน และบอกว่าอยากได้ก็เลยซื้อ ก่อนที่จะโชว์สะพายกระเป๋าแบรนด์เนมหลายยี่ห้อ ทั้ง Hermès Constance 2 ใบราคา 500,000 และ 600,000 บาท ชาแนลรุ่น Boy ราคา 200,000 บาท ชาแนลรุ่น Chanel Classic Flap Bag ราคา 300,000 บาท และยังมีนาฬิการาคา 2.3 ล้านกระเป๋าหลุยส์วิตตองราคาหลายแสนอีกก่อนจบที่สุดท้าย เธอเอาแบรนด์เนมมาแขวนไว้เต็มตัวไปหมด และสุดท้ายยังมีโพสต์จากสาวคนนี้ที่ลงรูปของเธอกำลังนอนนุ่งผ้าขนหนู และข้อความที่เหล่าเมียหลวงอ่านแล้วต้องสะเทือนว่าความสุขของคนอื่นคืออะไรเราไม่รู้ แต่ความสุขของเราคือการได้อยู่นอนกอดคนที่เรารัก คนที่เขาเลือกและรักเราฝันดีค่ะ